ท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้กัปตัน Singto Go Round กำลังจะนำทุกท่านลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่ ขอขอบคุณที่ทุกท่านใช้บริการสายการบิน Air Diamond Cafe and Hotel
เอาละค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเครื่องกันได้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ซึ่งก็คือแบบเหมือน boarding pass เนี่ยค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำมาแลกเป็นเครื่องดื่มหรือ snack box นะคะ snack box ก็จะมีเช่นแบบครัวซองแซนด์วิชแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดเล็กๆนะคะ หรือว่าจะมาแลกเครื่องดื่มเป็นกาแฟก็ได้ ซึ่งที่นี่จะเป็นของ Black Canyon นะคะ แต่ว่าถ้าจะทานอาหารเนี่ยต้องไปที่ Black Canyon ด้านหลังนะคะ ถ้าสมมติว่ามากับเด็กนะคะที่ความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยเข้าได้ฟรีค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสิงก็ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ boarding pass ของเราค่ะ เขาจะบอกว่าสามารถนำมาแลก snack box หนึ่งกล่องหรือว่า drink ได้หนึ่งรายการนะคะ drink ก็เช่นแบบ
Black Canyon อเมริกาโน่มัทฉะลาเต้ blah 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 อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ เขาก็เลยจะให้เรามานั่งรอข้างใน lounge ก่อนนะคะ อ่ะระหว่างที่เรานั่งรอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่จุดชมวิวกันนะคะทุกคน ก็คือข้างบนห้องขายตั๋วนั่นแหละเออจะเป็นจุดชมวิวนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะสมชายสมหญิง เธอไปบินที่ไหนกันนะวันนี้ เราไปปารีสนะวันนี้ ทำไมเธอไม่คุยกับเราอ่ะเธอหยิ่งเหรอ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนเครื่องกันแล้วนะคะพอคุณผู้ชมขึ้นมาถึงบนเครื่องนะคะแล้วก็สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือบาร์ค่ะเอาไว้สั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำตั๋วนี้ boarding pass นะคะซึ่งเราซื้อตอนก่อนที่เราจะเข้านะคะมาแลกเครื่องดื่มหรือว่าขนมได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มนะคะเราจะพาไปดูห้องนักบินกันก่อนค่ะ นี่นะคะทุกคนห้องนักบินก็คือความเป็นจริงนะคะแบบนี้ ว้าวกว้างใหญ่ไพศาล อ่ะคุณผู้ชมคะสิงจะบอกว่าเครื่องบินลำนี้นะคะ เป็นเครื่องบิน Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ สามร้อย นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเก่าของการบินไทยค่ะ ชื่อของเครื่องบินนี้นะคะ ชื่อว่าลำปลายมาศนะคะ โดยเจ้าของของที่นี่นะคะ ได้ซื้อต่อมาจากการบินไทยนะคะ ในราคา สามสิบ ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะมาตกแต่งแล้วก็ refurbish ใหม่ข้างในนะคะ เป็นแบบร้านกาแฟแล้วก็มีโต๊ะมีอะไรให้ทุกคนนั่งแบบนี้นะคะ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ เครื่องนี้ความจุก็คือ สามร้อย ที่นั่งนะคะ วงเล็บตอนเป็นเครื่องบินนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เนื่องจากเขามาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นร้านกาแฟแล้วเนี่ย ที่นั่งเนี่ยก็จะจุได้แค่ หนึ่งร้อย ที่ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราจะมาแบบ unbox นะคะ ถุงที่เป็น snack box กันนะคะ แบบนี้ Air Diamond Cafe and Hotel ยะสิ่งที่เราได้มานะคะ ก็นี่ข้างในจะเป็น box แบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นตึดึง อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ พัฟขนมพับพายสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าพายอะไรเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นคุกกี้ค่ะ และกระดาษเช็ดปาก และน้ำดื่มยี่ห้อ Air Diamond เอาละค่ะทุกคนปอลอเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าอันนี้คือคุกกี้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันคือขนมเวเฟอร์นะคะจาก Black Canyon นะคะ เป็นรสกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการทานเวเฟอร์แบบที่ถูกต้องให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือการทานเวเฟอร์แบบแนวขวางนะคะเริ่มเลยนะคะ ไม่มีใครเห็นเนาะ
They told me that wasn't gonna get far. So I told them like this, look. My adversaries crumble when we rumble. It's a catastrophe on anybody who tryna hate, come and blasting me. I've been in this for a minute. See how I graduated from rookie to beginner, but now I'm winning on the road. Packing up and selling our shows, but
เอาละค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะ สิงได้สัมภาษณ์กับทางทีมผู้บริหารนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่ที่นี่นะคะ ชื่อว่า Air Diamond Cafe and Hotel เนี่ยนอกจากจะมีคาเฟ่ที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ ประมาณปีหน้านะคะ จะมีโรงแรมเกิดขึ้นนะคะ ด้านหลังนี้เลยนะคะ คาดว่าจะมีห้องพัก สี่สิบแปด ห้องนะคะ ยังไงก็รอติดตามข่าวสารได้ทางเพจนะคะ
Told me that wasn't gonna get far. So I told him like this, look.
เอาละค่ะ คุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างคะกับมินิรีวิว Air Diamond Cafe and Hotel นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถขับรถได้มาจากตัวเมืองเชียงใหม่มาที่อำเภอแม่แตงนะคะ อยู่ที่สี่แยกแม่มาลัยนะคะอย่างวันนี้ Singto Go Round ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฉันจะบิน
Party every day just like it's nineteen ninety-nine. I put everybody that want any issues in a line. Step 'em up, I started out battle rapping. So.